อริยสัจสี่ คือหัวใจคำสอนของพระพุทธเจ้า มีสี่ประการคือ ข้อหนึ่ง ทุกข์ คือชีวิตเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย พลัดพราก ผิดหวัง ล้วนเป็นทุกข์ทั้งสิ้น ข้อสอง สมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ คือตัณหา ความอยาก ความยึดถือที่ไม่รู้จักพอ ข้อสาม นิโรธ คือความดับทุกข์ เมื่อใจปล่อยวางความอยาก ความยึดมั่น จิตก็ถึงความสงบ ข้อสี่ มรรค คือหนทางดับทุกข์ ได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด คือศีล สมาธิ และปัญญา ที่ช่วยชำระกาย วาจา ใจ ให้สะอาด